ได้เวลาเชื่อมต่อความ Max 3 2 1 ใหม่ Yamaha NMAX Connected เชื่อมต่อข้อมูลรถและการขับขี่ผ่านสมาร์ทโฟน เหนือกว่ากับ ABS Dual Channel VVA 4 วาล์วเรียกมาติดมือ มั่นใจกว่าด้วย Traction Control เหนือระดับกับชีวิตสุด Max New Yamaha NMAX Connected RU Max.
ที่ห้องประชุมสภาชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองหล่มสัก นายชาครินทร์ อินอิ่มวรปราชญ์ นายอำเภอหล่มสัก เปิดการประชุมสภาเทศบาลเมืองหล่มสักครั้งแรกภายหลังจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง รับรองผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งสภาเทศบาลเมืองหล่มสักได้มีมติเลือกนายวิโรจน์ สัตยชิติ ให้ดำรงตำแหน่งประธานสภาเทศบาลเมืองหล่มสัก นายสุนันท์กิ่งแก้วเป็นรองประธานสภาเทศบาลเมืองหล่มสัก นายฤกิจมีสาเป็นเลขานุการเทศบาลเมืองหล่มสัก และได้มีมติเสนอชื่อกรรมการสามัญสภาเทศบาลเมืองหล่มสัก ประเภทตรวจรายงานการประชุม 7 ท่าน คือนางสาววันนีวันมุน นางรจนีผงสาย นายบดินทร์แก้วใหญ่ นายสิงหเดชรักษาสัตย์ นางสาวสุนีสงวนทอง นายดำรงศักดิ์เพ็ญประทุม และนางสาวนิตยาตรีพยัคฆ์ขณะเดียวกันนายอำเภอหล่มสักและหัวหน้าส่วนงานได้มอบดอกไม้แสดงความยินดีต่อการเข้าดำรงตำแหน่งกับนายกิติพัวช่วยนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหล่มสักทั้ง 3 เขต นายชาครินทร์อินอิ่มวรปราชญ์นายอำเภอหล่มสักกล่าวกับนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลว่าขอให้ปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามกรอบขั้นตอนวิธีการที่กฎหมายกำหนดและขอฝากให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเที่ยงธรรมและยุติธรรมเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์กับเทศบาลเมืองหล่มสักและประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลเมืองหล่มสักภายใต้กรอบกฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไปทั้งนี้ที่ประชุมได้กำหนดสมัยประชุมสภาเทศบาลเมืองหล่มสักสมัยสามัญประจำปี 2564 จำนวน 4 สมัยดังนี้สมัยที่ 1 วันที่ 7 พฤษภาคม 2564 สมัยที่ 2 วันที่ 1 สิงหาคม 2564 สมัยที่ 3 วันที่ 1 ตุลาคม 2564 สมัยที่ 4 วันที่ 1 ธันวาคม 2564 และกำหนดประชุมสมัยสามัญสมัยที่ 1 ประจำปีพ.ศ. 2565 คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 จังหวัดเพชรบูรณ์โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดติดตามสถานการณ์การตลาดสินค้าเกษตรโดยเฉพาะพริกสดที่มีความอ่อนไหวด้านราคาในช่วงนี้จากผลกระทบของโควิด -19 ที่รัฐบาลมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด ส่งผลทำให้ร้านอาหารใช้ผลผลิตน้อยลง รวมทั้งในช่วงนี้ประชาชนผู้บริโภคระมัดระวังการออกนอกพื้นที่บ้านมากขึ้น ทั้งนี้ราคาพริกสดตลาดกลางผักและผลไม้ ตลาดสันติสุขอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นตลาดค้าส่ง ในความส่งเสริมของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ภาพรวมสินค้าเกษตรในกลุ่มพืชผักหลายชนิด ได้รับผลกระทบทั้งจากคุณภาพของผลผลิต เนื่องจากในช่วงนี้มีฝนตกชุก และสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ตลาดปลายทางที่กรุงเทพและปริมณฑลรวมทั้งตลาดในจังหวัดใหญ่ๆ ในภูมิภาคต่างๆ มีการชะลอตัวลง แต่ผู้ค้ายืนยันร่วมใจในการสนับสนุนช่วยเกษตรกร และเศรษฐกิจการค้าสินค้าเกษตรทุกชนิดอย่างเต็มกำลัง โดยราคาพริกสดในวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมา พริกฮอตแดงซื้อจากเกษตรกร 17 บาทต่อกิโลกรัม พริกฮอตเขียว 12 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดา 5 บาทต่อกิโลกรัม และพริกป๊อป 13 บาทต่อกิโลกรัม ที่ลานจอดเครื่องจักรของบริษัทโลตัสฮอลล์วิศวกรรมเหมืองแร่และก่อสร้าง ตำบลท้ายดง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ นางนุชรีไสลสูตร กรรมการผู้อำนวยการบริษัทโลตัสฮอลล์วิศวกรรมเหมืองแร่และก่อสร้างจำกัด มอบหมายกับดร.ณัฐพันธ์วิญญาวงศ์กรรมการผู้จัดการให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวกกับนายอธิวราคงมาลัยหรือรู้จักกันในนามตูนบอดี้สแลมดารานักร้องพร้อมทีมงานเกือบ100ชีวิตโดยการมาในครั้งนี้ทีมงานตูนบอดี้สแลมได้มาขอใช้สถานที่เพื่อถ่ายทำคลิปรถยนต์กับรถบรรทุกยักษ์ของบริษัทโลตัสฮอลล์ทางด้านดร.ณัฐพันธ์วิญญาวงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัทโลตัสฮอลล์วิศวกรรมเหมืองแร่และก่อสร้างจำกัดได้กล่าวว่ารู้สึกยินดีที่ทีมงานของคุณตูนบอดี้สแลมได้ประสานมาขอใช้สถานที่และเลือกใช้รถบรรทุกยักษ์ของบริษัทที่ใช้ทำงานในเหมืองทองอัครานำไปใช้ในการถ่ายทำโฆษณาซึ่งรถบรรทุกขนาดยักษ์ของบริษัทที่มีอยู่ถือว่าเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่สุดมีใช้ในงานเหมืองแร่เพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทยสำหรับการถ่ายทำโฆษณาในวันนี้ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับบริษัทสมรรถนะของเครื่องจักรซึ่งถึงแม้จะมีขนาดใหญ่แต่ไม่ได้เป็นอันตรายสร้างมลภาวะออกไปเกิดผลกระทบกับประชาชนทั่วไปรวมทั้งยังได้มีการสร้างรายได้ให้กับร้านค้าบริเวณใกล้เคียงในช่วงเวลาของการถ่ายทำอีกด้วยอันหนึ่งรถบรรทุกยักษ์ที่ใช้ในการถ่ายทำในครั้งนี้เป็นรถบรรทุกที่ใช้ในกระบวนการผลิตเหมืองแร่ทองคำของบริษัทอัครารีซอร์เสจำกัดมหาชนซึ่งปัจจุบันกำลังรอคำสั่งให้กลับมาเปิดดำเนินการ
โสมพลัสคัดสรรส่วนผสมที่ดีที่สุดโสมเกาหลีสกัดแท้ 100% และรางวัลการันตีความอร่อยระดับสากล หอมน้ำผึ้งอร่อยมากจึงดื่มทุกวันบำรุงสายตาด้วยวิตามิน A บำรุงสมองด้วยวิตามิน B12 สูงอ้าวพี่ๆน้องๆลองดูเป็นยังไง
อร่อย
ชัดแจ่ม แรงดีจริง
ไลฟ์แบบสดชื่น
โสมพลัสอร่อยดีมีแรง10 บาท ดื่มโสมพลัสนอกจากจะแรงดีแล้วยังได้อะไรอีกบ้างไปดูกันกับโสมพลัสยิ่งดื่มยิ่งได้มารุ้นรวยก่อนใครง่ายๆแค่ไลน์โสมพลัสแล้วส่งรหัสใต้ฝานอกจากจะลุ้นรวยแล้วยังสะสม point ไว้แลกของรางวัลได้อีกด้วยรู้แบบนี้ต้องดื่มโสมพลัสทุกวันแล้วเพราะโสมพลัสยิ่งดื่มยิ่งได้สะสมง่ายๆแลกได้ทุกคน
ได้เวลาเชื่อมต่อความ Max ใหม่ Yamaha NMAX Connected เชื่อมต่อข้อมูลรถและการขับขี่ผ่านสมาร์ทโฟน เหนือกว่ากับ ABS Dual Channel VVA 4 วาล์วเรียกมาติดมือ มั่นใจกว่าด้วย Traction Control เหนือระดับกับชีวิตสุด Max New Yamaha NMAX Connected RU Max.
ก่อนที่พี่จะมาทำตรงนี้พี่ทำบริษัทไฟแนนซ์ทำมาสักประมาณ 20 ปี พอหลังจาก ทำมาโดยที่ว่า แม่ไม่สบาย พอแม่ไม่สบาย ตอนนี้เราแบบ เราต้องคิด เสมอว่า เราจะทำยังไง กับ ชีวิตหลังจากนี้ พอดี ก็มีความรู้เรื่อง ทำของ gift shop ทำงานผ้าทำสารพัดอย่างทำ รองเท้าทำหมวกทำอะไรทำมา ตอนนี้ก็คิด ก็เลยจับ งานรองเท้า จับงานรองเท้าโดยที่ว่า ไปขายที่เขาค้อซึ่ง เป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นพอดีเป็นช่วงจังหวะปลายปีพอดี ก็เลยไปทำรองเท้าขายได้ประมาณ200คู่ ทำตอนนี้เริ่มมองแล้ว ไม่ไหว เริ่มมีการรวมกลุ่มโดยที่แบบ จับกลุ่มกันขึ้นมา3คน จับกลุ่มกันขึ้นมาก็ได้ข่าวทาง พัฒนาชุมชนเขาปล่อยเงินกู้ พี่กู้เงิน จากกองทุนกู้มาประมาณ100,000มีสมาชิกทั้งหมด3คน เอามาลงทุนโดยที่แบบ ซื้อจาก อุปกรณ์ตัดเย็บ แล้วก็ ผ้า มาทำ แล้วพอทำไปได้เรื่อยๆกิจการ เจริญเติบโตขึ้น พัฒนาไป ก็ได้มีทำร้านทำอะไรขึ้นมา มีความคิดใหม่ๆ ไม่ซ้ำแบบใครแล้วก็คิดเองทำเองโดยนำเศษผ้าและวัสดุอื่นๆที่เหลือใช้ มาประยุกต์ให้เกิดมูลค่าของสินค้าเพิ่มขึ้น ช่องทางการตลาด ที่จะ อย่างหน้าร้านก็มีในชุมชน เวลาลูกค้าผ่านไปผ่านมาเขาอยากได้เขาก็เข้ามา 2มีการสั่งจากสำนักงานพัฒนาชุมชน เวลาประชุม หรืออะไรยังไงก็มาสั่ง 3จาก ออนไลน์ Facebook นอกสถานที่ก็มีไปตลาด ประชารัฐ แล้วก็ ตลาดที่อำเภอก็ไป ที่ธนาคารออมสินก็ไป คือทางจังหวัดหรืออำเภอจัดที่ไหนเราก็ไป ได้ทุกที่
สำหรับกลุ่มคิดเองทำเองเป็นกลุ่มที่มองดูแล้วนะคะ มีศักยภาพในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ในเรื่องของการมีวินัยในการใช้เงิน โดยเฉพาะมองเห็นในเรื่องของการใช้เงินพัฒนาสตรีในกองทุนบทบาทพัฒนาสตรีชำระตามกำหนด แล้วอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการใฝ่หาความรู้ ในเรื่องศึกษาอยู่ตลอดเวลานำมาปรับใช้กับกลุ่ม จนทำให้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มมีหลากหลายชนิด มีหลากหลายรูปแบบ สามารถตอบสนองต่อลูกค้าได้ทุกรุ่นทุกเพศทุกวัยนะคะ อีกอันหนึ่งในส่วนของพัฒนาชุมชน ก็สนับสนุนในเรื่องของเงินทุน ในเรื่องของตลาด ในเรื่องของการจัดตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มอาชีพ และสนับสนุนให้ขึ้นทะเบียนโอท็อปโดยตอนนี้กลุ่มคิดเองทำเองได้ขึ้นทะเบียนโอท็อปจำนวน 10 กว่าชนิดนะคะ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่เด่นๆ ก็คือในเรื่องของการแปรรูปจากเศษวัสดุที่เหลือใช้ เช่นเศษผ้า หรือเศษกางเกงยีนเก่าๆ หรือในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ สวยงามนะคะ เพราะนั้นจึงก่อเกิดให้มีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็มีตลาดมีลูกค้ารองรับมากนะคะสำหรับกลุ่มนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นโอท็อปตอนนี้นะคะพระนำชนได้สนับสนุนนอกจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแล้วเขายังต่อยอดเอางบเศรษฐกิจพอเพียงลงมาบ้านนี้ทำให้มีเงินทุนเพิ่มขึ้นและขยายกิจการ จึงทำให้กลุ่มมีเงินทุนสำรองอยู่และสามารถที่จะขยายตลาด และก็สามารถที่จะชำระคืนได้ในงวดต่อๆไปได้อีกค่ะเพราะนั้นกลุ่มนี้สรุปได้ว่าจึงเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็ง มีวินัย มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีความรับผิดชอบ
ผลิตภัณฑ์ที่แสนสวย
ทำด้วยหัวใจ
สร้างรายได้ให้ชุมชน